พามาดูหมากละมุดแล้งนะคะ ยังคือว่าละมุดแล้งวัตีไม่ได้หดน้ำจ้าแต่หนังก็พยายามออกมากนะคะ ดูดูดู ดูมากหน่อย เป็นเม็ดกลมๆนะคะ แล้วก็ใบแห้งเหี่ยวมากแต่ได้โตแต่ได้โต ปลูกไว้ส่วนค่ะ แต่ว่าบ่มีน้ำหดนะคะ เติบโตด้วยอาศัยน้ำอันน้ำฝน โดนๆที่ได้มาหดเทียก็คือต้องลากน้ำมาจากบ้านนะคะ ใส่ถังมานางถึงจะ ได้กินน้ำ เบิ่งค่ะ นางออกมากอยู่นะคะ แต่รสชาตินางหวานดีดีเด้อ แต่นางคือแบบว่า น้อย น้อยๆอ่ะ นางไม่ได้กินน้ำนางบ่อิ่มบ่เต็ม <laughs> ต้นก็เหี่ยวนะคะ เหี่ยวแห้งน่าสงสารมีอยู่สองต้นค่ะ อันนี้ต้นแรกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่สองจ้า นู่น อยู่ห่างกันอยู่ จริงๆแล้วระหว่างสองต้นนี้มันจะมีต้นมะม่วงนะคะใช่ปะ ตายไปแล้วต้นมะม่วงเรา ดวงหันนะคะอันนี้ ละมุดต้นที่สอง เป็นปีแรกนั้นหน่วยบักใหญ่นะคะ อันนี้ เป็นปีที่น่าจะปีที่สามละเข้ามา ปีที่สามละที่เป็นมาก เบิ่งค่ะ เสียดายเสียดาย นางก็สีเหี่ยวทิ่มนะคะ ถ้าเกิดมานางบ่ได้น้ำเนาะ ก็จะเหี่ยวแล้วก็ได้ไป หล่นร่วงไปเราก็จะไม่ได้กิน ก็คือช่วงนี้ก็คือ ขอวอนฟ้าฝนนะคะ ตกลงมาใส่หมากไม้ให้ค่อยแดดนะคะ เบิ้งพี่น้องเอ้ย เป็นหน่วยดกอยู่ก่อพุ่นนะเบิ้งอันนี้มันบักไงมันบักไง พุ่นนะ ที่เต็มฝ่ามือแล้ว จะสิได้กินหรือไม่ได้กินนะ สิหล่นที่มอนะคะ เหี่ยวใบเหี่ยวมากเลย น่าสงสาร กินเสียบคือยังนี่ เนี่ยค่ะ มากไหม อยู่ส่วนมี แบบว่ามันลองตองแต่งมาก <laughs> คลิปนี้ลากันไปแล้วเลยค่ะ พามาชมหมากอันละมุด แค่นี้แหละจ้า บ๊ายบาย